สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เขาก็จะมาทำละครสั้น FC เรื่อง เมื่อฉันสะกดรอยตามแฟน ไปดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงและจะสนุกแค่ไหนนะคะ ไปรับชมกันเลย เฮ้ย เบื่อจังเลย คุณผมออกไปทำงานก่อนนะครับ โอเคค่ะ เย่ได้ไปหาน้องจิวซี่ของผมแล้ว น้องจิวซี่ทำงานเป็นหมออยู่ที่โรงพยาบาลศรีธัญญาศรีอนุเทพ เราไปดีกว่า คิดถึงน้องมากเลยล่ะ ว่าจะให้น้องค้างคืนอยู่กับเราที่โรงแรมหรูหรามาเฮา ไปดีกว่า คิดถึงน้องมากเลยเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้เจอน้องตั้งนาน คิดถึง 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 ถึงแบบ โอ้ยรถคันนั้นก็มาตลอดเลย อุ๊ย ตอนนี้ตาลายมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย อันนี้ทางเลี้ยวไปทางนี้เหรอ อ๋อไม่ใช่ดูแล นี่ไงจะถึงโรงพยาบาลแล้วอ่ะ ไปดูดีกว่า จะถึงโรงพยาบาล โอ๊ยลงรถอีกแล้ว ทุกคลิปลงรถตลอดเลย นี่ไง น้องมิว เออ น้องอะไรไม่รู้นะ เออ น้องมิ้นเหรอมั้ง ไปหาน้องมิ้นดีกว่า น้องมิ้นครับพี่มาหาแล้วครับ อ้าว มาหาหนูแล้วเหรอคะพี่ วันนี้พี่จะพาไปพักโรงแรม สักหนึ่งคืนนะจ๊ะ ค่ะพี่ คืน พี่คะ แล้วพี่มาแบบนี้แฟนพี่ไม่ด่าเหรอคะ ไม่ด่าหรอก ก็มันอนุญาตพี่แค่โกหกมันว่า พี่จะไปทำ ไปทำงานแค่เนี้ย มันก็ไม่รู้แล้วว่าพี่จะไปไหน จริงเหรอคะพี่ตลกเนาะ ใช่ใช่ใช่ พี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ <coughs> เสียงแหบ โอ้ ไฟแดง เนี่ยเขาตะเลิดเราก็ตะเลิด โอ้ เสาว่าเสาบออะไรเนี่ย เร็วๆ นี่ไงคะถึงโรงแรมแล้วอะ ลง ลง เร็วๆ ไปกันเถอะพี่ทนไม่ไหวแล้วนะ ไปกันพี่ทนไม่ไหวแล้วนะ เอาชั้นที่สิบสี่นะคะ โอเค เข้ามาเลย พี่คะ หนูก็คิดถึงพี่มานานแล้วค่ะ เมื่อไหร่พี่จะเลิกกับมันล่ะคะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าพี่จะเลิกกับมันตอนไหน แค่เราเอาทรัพย์สินมันมาก็พอแล้ว ก็ได้ค่ะพี่ ไงถึงแล้ว อืม เป็นตรงนี้เหรอ โอ้พี่บินได้ เดี๋ยวพี่เปลี่ยนชุดให้นะจ๊องค่ะ พี่ก็จะ ใส่ชุดใหม่เหมือนกัน นอนเลย ฉันอยากสะกดรอยตามแฟนจังเลย สะกดรอยตามแฟนดีกว่า แฟนฉันอยู่ไหนกันนะ บูด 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 ใช้พลังตดหมาบิน ปูด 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 เอ๊ะ มาทำอะไรกันที่โรงแรมกันนะ ต้องเห็นกับตาแล้วล่ะ เย้ความตา เอาไม่เปิดล่ะ เปิดทำไม มันเปิดยากจังเลยอ่ะ โอเค ก็จะเปิดเนาะ ไม่เปิดสักทีเนาะ กดไปที่ตรงไหนอะมันถึงจะ เอาให้อ่ะ yes มันไปไม่ได้อ่ะ รู้แหละ ฉันจะใช้พลังตดมาของฉันนี่แหละ บินไปส่องหน้าต่างดูว่ามันยังอยู่หรือเปล่า เฮ้ย อยากรู้จังเลยว่าแฟนฉันจะไปทำงานจริงหรือเปล่า นี่เหรอที่ทำงานมัน มันชั้นที่สิบสี่นี่ไง ชั้นที่สิบสี่ไง ชั้นที่สิบสี่ ผิดทางมันต้องไปทางนี้ นี่ไง ทางนี้ไง <gasps> เฮ้ย คุณ คุณ ฮะ อะไรอ่ะ เฮ้ย คุณ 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 เออ คุณ คุณบินได้เหรอ ก็ฉันบินได้ แล้วทำไม โอ้โอ้มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะครับ มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดเลย คุณ งั้นเราเลิกกัน ฉันไปแล้ว ฉันไม่อยากรบกวนพวกคุณ ฉันไม่คิดเลยว่าแฟนฉันจะเป็นคนแบบนี้อ่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดเป็นกำลังใจให้กดติดตามด้วยนะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อด้วยนะคะ เราลืมใส่เอฟเฟกต์นะ บ๊ายบาย